สวัสดีเจ้า ปามาดู นาที่เป็นเกี่ยวนะเจ้าเปิ้นเกี่ยวแล้วเจ้าแล้วก็เปิ้นก็กองเข้าไว้เจ้า เปิ้นกองเข้าไว้เป็นกองเป็นกองนะเจ้า บ่ค่อยเห็นเจ้าส่วนมากมันจะดูดเอานะเจ้าเนาะ ได้หลายกล่องเลยเจ้า สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดอู้ได้เก้ากล่องเจ้า ได้จะนักเลยนะเจ้าเก้ากล่องเนี่ย แต่นาตังเพมันได้เข้านักเจ้า เก้ากล่องนี่ก็โอ้ได้ ได้ ต้องได้ร้อยห้าสิบกระสอบขึ้นไปอะเจ้าเนี่ยเพิ่นกล่องไว้นะเจ้า กล่องไว้แล้วเขาจะตีเมื่อใดก็ได้เจ้า จะตีวันไหนก็ได้สบายเจ้า ถ้ามันฝนจะตกเพิ่นก็เอาผ้ายางมาคลุมไว้เจ้า นี่เห็นเจ้ากล่องนี่เห็น มันจิบะมีน้ำนะเจ้านะแห้งหมดละ มันบ่ใช่เป็นนาแพะนะเจ้านะนานาน้ำนะนาน้ำ นาน้ำเหมืองนะเจ้านะ นี่มันเกี่ยวเจ้า เกี่ยวพาไปดูกล่องที่สอง กล่องจัดใหญ่เจ้า แต่ส่วนมากอาจจะบัดตีเจ้าเปิ้นอาจจะจ้างรถมาโม่นะเจ้าเนาะ เพราะคนตีมันก็ยากแต่เปิ้น แต่เปิ้นเปิ้นเกี่ยวเอานะเจ้าเนาะ ถ้าเกี่ยวนี่ดีเจ้าเข้ามันแบบเป็นฮัดเจ้า แล้วก็บ่ค่อยมีดอกหญ้าตัว นี่เจ้า กล่องจัดใหญ่นะเจ้า ถ้าถ้า ถ้าเฟืองจะอี้แล้วแสดงว่าเกี่ยวนะเจ้าเนาะ เปิ้นยังเนี่ยทำพิธีแบบ บ้านๆอยู่นะเจ้าเนาะ มีมากี่เจ้าเจ้าตีเนี่ย ตีเนี่ยวิธีบ้านๆนะเจ้า เปิ้นมีกำลังใจกันเนาะ เนี่ยสองคนผัวเมีย นี่เจ้า กล้องอาจจะสั่นห้องนะเจ้าเพราะเดินไปเดินถ่ายนะเจ้าเนาะ มาเป็นอย่างนะเจ้าเนาะเพื่อนๆจะได้เห็น บรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกอะเจ้าเนาะ กองเข้าเจ้า จะตีเมื่อใดก็ได้จะสบาย ได้หลายกองเจ้าดูได้หลายกองขนาด เพิ่นมาเปิดเพลงนะเจ้าเนาะ ลองเข้าไปดู หน้าริมถนนนะเจ้า เข้างามเจ้าได้หลายกล่อง แปลงเนี่ยเจ้านาริมถนนเจ้า เจ้างามเนาะ ได้หลายกล่องขนาดเนี้ย นี่กี่ไร่เจ้า เข้างามแต่ ถ่ายลง YouTube หมดนี่กี่ไร่เจ้า สี่ไร่ป่ายเจ้าได้เข้าหลายกล่องเจ้า ได้เข้าเก้ากล่อง กล่องกล่องหนึ่งได้ประมาณ สิบห้าไต้หรือสาวไต้เนาะ นาตั้งบ้านเพชรได้เข้านักนะเจ้า พื้นที่สี่ไร่ป่ายนี่ได้เข้านั่นน่ะสองร้อยกระสอบนะเจ้า กระสอบห้าสิบกิโล เพิ่นกำลังขนมากองนะเจ้าเนาะ เพิ่นเนี่ยสองคนผมเนี่ย <laughs> คุณสามีกับคุณภรรยา เพิ่นอายุยังน้อยอยู่เจ้าหนุ่มอยู่นะเจ้า ถ้าวัยหกสิบแล้วเนี่ยก็บ่ค่อยไหวเนาะ ก้อยเนี่ยคนเดียวเนาะ จะตีว่าจะโม่เอาเนี่ยเขาอ่ะ อ๋อจะตีเอาสบาย สบายเออจะเอาเฟืองเจ้า จะขายเฟืองเจ้า จะขายเฟืองมันจะตีเอานะเจ้าถ้าโม่มันจะมาได้เฟือง มาดูวิธีการทำงานของเปิ้นนะเจ้าเนาะของเจ้านานะเจ้าเนาะ นี่อีกตีหนึ่งนะเจ้าไม่ใช่ตีเดียวกันนะเจ้าเนาะ มันแต่เต้ มันแต่เต้มัน ขายเฟืองเห็นเนาะ เฟืองซ้ำราคาดีประเดียว เจ้า ถ้าดูดเฟืองมันมันมันแหลวหมดเจ้ามัน นี่หมด มันก็มีร่มร่มพัก โชคดีขนาดเลย โชคดีที่มาเจอแบบแบบโบราณ <laughs> วันหน้าจะมาหันละ เนาะ จะมามีวิธีแบบโบราณแบบนี้ละที่จริงวิธีแบบนี้ดีเนาะ เข้ากับแบบเป็นฮัทเนาะ
เดี๋ยวคุณดูดเลยหมดอ่ะ
เจ้า
เนี่ยตัวละเอียดพอดีเนี่ย
เนี่ยจะเอี้ยดีอะ ถ่ายไปลง YouTube ฮือฮือเปิ้นพอ เพราะว่ามันมามีวิธีจะอีละ มันจะเขียมละ ถ่ายไกลๆไปที่หันหน้าชัดเจ้า ที่จริงถ้าเฮาเงียบไปเงียบไปมันก็ม่วนนะเนาะ
เจ็บเอวครับ
เจ้าแต่มันมันก็หายมัน <laughs> ได้ผลผลิตแล้วมันก็ก็หายเมื่อย
อ๋อ
ได้ผลผลิตแล้วมันก็หายเมื่อย <laughs> ยังหนุ่มอยู่อ่ะ ยังเป็นละอ่อนอยู่เนี่ยได้สบายมาก ยังแข็งแรงอยู่ แต่ก่อนก็เนี่ยจะเอี้ย <laughs> สองคน <laughs>
แดดมันห้อนเนาะ
เจ้าเนี่ยแม่เจ้าอีดีหน่อยเนาะ เจ้าเจ้า เจ้าเนี่ยแม่เจ้าก็ไม่ขำอ๋อ เพิ่นจะเอาเข้าที่ตากแล้วสามสี่วันมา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  มากองรวมกันนะเจ้าเนาะ คลิปนี้มีแต่อีนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะเจ้าที่รับชมนะเจ้า สวัสดีเจ้า